ยาเกล็กคูสำหรับบำรุงร่างกาย เครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็เดือนนี้เดือนกรกฎาคมนะคะ แต่ว่าขออนุญาตที่แจ้งล่วงหน้าเลยนะคะ หนึ่ง สิงหาคมต้น
ค่ะ
ค่ะ
เดือนสิงหาและวันแรกเลยเนี่ยจะเป็นวันสตรีไทย
ค่ะ
ซึ่งรายการผู้หญิงก็ได้บอกเล่าเรื่องราวความเคลื่อนไหวของสตรีตลอดมาหลายปีนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะ
ค่ะ
ช่วงระยะหลังเนี่ยรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงนะคะ จะร่วมกับสวนดุสิตโพลแล้วก็ร่วมกับสภาสตรีไทย
ค่ะ
ค่ะ
ในการใช้ เอส เอ็ม เอส
อืม
ที่เราขอกันทุกวันในหน้าจอเนี่ย
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของโพล
เอ่อ
คือนอกจาก เอส เอ็ม เอส ที่เราได้เห็นความรู้สึกของคุณผู้ชมแล้วเนี่ย จากนี้ไปนะคะจะเอา เอส เอ็ม เอส ไปรวบรวมเป็นโพลแล้วก็ถือว่าเป็นผลสำรวจในการสรุปออกมาได้เลย
อืม
ว่าผู้หญิงไทยมีหลากหลายมุมอย่างไร
อ๋อ
วันนี้เริ่มต้น เอส เอ็ม เอส แรกนะคะ ในการร่วมกันเป็นโพลก็คือจะถามคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถามเรื่องเกี่ยวกับแม่อ่าแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าแม่เราคนเดียวนะอาจจะเป็น
อ่า
เออ
มุมมองของเราที่มีกับแม่ทั่วประเทศ
ค่ะ
เด็กวัยรุ่นที่เป็นแม่มือใหม่นะคะ หรือว่าคนที่เรียนจบมีความพร้อมเป็นแม่ หรือคนเป็นแม่ที่เราเห็นแล้วรู้สึกว่าปลาบปลื้มจังเลย
อืม
ส่งได้เลยนะคะ แม่ที่ดีหรือแม่ในอุดมคติควรเป็นอย่างไรคะ
อ๋อ
อืม
คุณคิดว่าแม่ที่ดีหรือแม่ในอุดมคติควรเป็นอย่างไรส่งเข้ามานะ
ค่ะ ค่ะ
อืมให้แม่ส่งกลับได้ไหม
คะ ว่า
เออ
ลูกในอุดมคติเป็นยังไง
เออ
อืม
เออเข้าใจ
น่าสนเหมือน
นะ
ไหมเออ
กันไหม
เออ
อยากให้แม่เป็นอย่างนี้แล้วแกล่ะไอ้ลูกอกตัญญู
เออ
เออ
นึกออกไหม
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างอย่างนี้นะเออเออเออ
เออเออเดี๋ยวไว้วันหนึ่งให้แม่ส่ง
นะวันนี้เอาเรื่องของแม่ก่อนนะคะ
เออ อ่า
ค่ะ
อ้าวมีข่าวดีอีกเรื่องนึงมาฝากนะหากใครจำได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พวกเรารายการผู้หญิงถึงผู้หญิงเนี่ยเคยไปเป็นส่วนหนึ่งกับมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมอ่าด้วยการเอานมไปแจกเอา
ค่ะ ค่ะ
เยอะแยะมากมายแล้วก็ขอบุญจากคุณผู้ชมด้วย
ค่ะ
สิ่งที่น่าปลาบปลื้มใจที่สุดเมื่อวานนี้ค่ะเวลา สิบห้านาฬิกาสิบสามนาทีนะคะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และ
ค่ะ
ค่ะ
อาคารมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์ค่ะ
อ๋อค่ะ
ในซอยเสือใหญ่นะคะ
ใช่อาคารนี้เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้จำได้เลย ค่ะ
แล้วก็บอกได้เลยว่านี่เป็นอาคารที่นอกจากพวกเราแล้วนะคะใหญ่ที่สุดยิ่งใหญ่กว่านี้ก็คือสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
ร่วมกับมูลนิธิค่ะก่อนหน้านี้ก็จัดกิจกรรมหารายได้เยอะแยะมากมายเลยเพื่อจัดซื้อที่ดินก่อนพอได้ที่ดินก็สร้างอาคารมูลนิธิเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็สร้างพระอนุสาวรีย์ซึ่งพระอนุสาวรีย์นี้แหละค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นศูนย์รวมจิตใจของเจ้าหน้าที่มูลนิธิแล้วก็ชาวชุมชนแถวนั้นเลย
ค่ะ อืม
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะพระองค์เนี่ยทรงเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราทำงานช่วยเหลือเด็ก
อ๋
อ่าพอเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ก็บอกได้เลยว่าเป็นที่ปลาบปลื้มใจของชุมชน เป็นที่ปลาบปลื้มใจของอาคารของเจ้าหน้าที่ที่มีอาคารแห่งนี้
ค่ะ
ทีนี้อาคารแห่งนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าเกิดขึ้นมาเนี่ยทดแทนที่เดิมก่อน เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เพียงพอจำนวนเด็กเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าที่คับแคบนะคะ ก็เลยมีอาคารใหม่ พอมีอาคารใหม่ปุ๊บมีพื้นที่มากขึ้น เจ้าหน้าที่บอกว่าจะช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตเด็กเหล่านี้ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพค่ะ
ค่ะ
อาคารหลังนี้นะคะเปรียบเสมือนกับเป็นโรงเรียน
อืม
แล้วก็มีครู
ค่ะ
แล้วก็มาสอนให้ทั้งจิตใจให้ทั้งความรู้นะคะ ปัจจุบันนะคะมีเด็กอายุระหว่าง สามถึงห้า สาม เดือนถึง ห้า ปีนะคะอยู่ในความดูแลทั้งหมด เจ็ดสิบ คนนะคะ
ค่ะ
อาคารนี้แบ่งเป็น ห้า ชั้นค่ะ แบ่งเป็นส่วนสำหรับเด็ก สอง ชั้นล่าง ก็มีห้องเด็กอ่อน ห้องเด็กกลาง แล้วก็ห้องเด็กโตนะคะรวมไปถึงห้องกองทุนนมแล้วก็อาหารด้วยซึ่งทั้งหมดเนี่ยออกแบบเพื่อคำนึงถึงความปลอดภัยของเด็กเป็นสำคัญค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าวางแบบให้สอดคล้องกับการดูแลเด็กนะคะทีนี้ย้อนเวลากลับไปในปี
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบ เราก็เอาภาพบรรยากาศที่พวกเราได้ไปร่วมกันทำกิจกรรมนะ
อ๋อนี่อาคาร
อันนี้เป็นที่
ค่ะ
เก่า
เดิมนะ
อ่า
อ๋อ เป็นอาคารไม้เล็กๆไง
จำภาพได้เลย
ค่ะ
ได
เนาะอาคา
ค่ะ
้
รไม้จริงๆเหมือนที่แม่บอกนะคะเหมือนเป็นอาคารไม้เล็กๆเป็นบ้านชั้นเดียวอย่างเงี้
ชั้นเดียว
ค่ะ
ยแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ข้างหลังอาคารด้วยนะคะและเด็กๆก็มากินข้าวกันแบบนี้
เออ ค่ะ
เช้ามา พ่อแม่ผู้ปกครองแถวนั้นที่ไม่มีเวลาก็จะมาส่งลูกตอนเช้า
ค่ะ
บางคนสำหรับเด็กที่ไม่มีพ่อแม่ผู้ปกครองโดนทิ้งไว้เนี่ยเขาก็อยู่กับครูแบบเนี้ย
ค่ะ
นะทำกิจกรรมกันก็นี่เป็นบรรยากาศที่เราเคยไปมอบความสุขในมุมเล็กๆให้กับเด็กๆ แล้วตอนนั้นเนี่ยเราก็มุ่งไปที่การสร้างสนามเด็กเล่น
ค่ะ
นะคะถ้าจำได้ก็ภาพให้ดูเนี่ยแหละค่ะสนามเด็กเล่นที่ได้เสร็จเรียบร้อย
อืม อืมชื่นใจเนาะ
อ๋อ เนาะ
เออ
ใช่ไหม
สร้างเร็วด้วยนะโอ้โหเป็นอาคารสูงเลย
ดีใจด้วยเลยนะค่ะ
เวลาเราเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราพยายามช่วยช่วยช่วยแล้วสุดท้ายสำเร็จมันก็ไม่ใช่เราคนเดียวนะคะทุกคนร่วมกันเนี่ยนี่คุณเข้าใจคำว่าบุญที่มันครบไหม
ค่ะ เออ
มันอิ่มตั้งแต่เริ่มคิดได้ลงมือทำและผลสำเร็จเกิดขึ้นอืมเนี่ย
ค่ะช่วยเหลือเรื่องคุณภาพชีวิตของเขา
กราบขอบพระคุณ
ใช
ด้วยใช่
ใช ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ
่ ใช
ค่ะค่
ที่ได้
่
ะ
ร่วมสนับสนุนแล้วก็ร่วมทำบุญกับเราในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะมาอีกเรื่องหนึ่งนี่ที่เด็กเมืองไทย
อ่า
ค่ะ
เด็กที่มีคุณภาพชีวิตที่ก็ยังไม่ค่อยดีคือที่อินเดีย
ค่ะ
อ๋อ
คือถ้าใครไปอินเดียทุกคนต้องบอกเลยบอกนี่ระวังขอทานนะ
อ่า
เออ
เวลาเด็กถ้ามาเนี่ยยื่นมืออย่านะ
ค่ะ
เด็กเร่ร่อนเยอะมากเช่นกันแต่ไม่ใช่ว่าเด็กอินเดียทุกคนจะยอมก้มหัวกับชะตากรรมที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเราเกิดเป็นเด็กอินเดียแล้วเรายากจนเราต้องไปขอทาน
อ่า
เออ
เราต้องเป็นเด็กเร่ร่อนไม่ใช่
ค่ะ
ยังมีเด็กอีกหลายคนที่บอกว่าฉันจะทำอาชีพสุจริต
อืม
ไม่ไปขอทานไม่ไปลักวิ่งชิงปล้นไม่ใช่นักท่องเที่ยวมาจะฉกชิงวิ่งราว
ค่ะ
ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นจะทำอาชีพสุจริตทำให้เมื่อทำอาชีพแล้วมีเงินแล้วเขาจะไปไหนเขาก็ต้องไปฝากธนาคาร
ค่ะ ค่ะ อ่าอ่าใช่ใช่
อินเดียเลยมีธนาคารเด็กเร่ร่อนหรือว่าธนาคารกาชาน่าเพื่อการพัฒนาของเด็ก
ค่ะ
โอ้ย
เออ
เห็นเจ้าหน้าที่เปล่า
โอ้เป็นเด็ก
ก็เป็นเด็กนะ
ก็เป็นเด็กเร่ร่อน
โอ้
เอ
ก็เป็นเด็กเล่ร่อนธนาคารกาชาน่าเนี่ยมีหลายสาขาเลยแค่ที่กรุงนิวเดลีเนี่ยก็มี
ค่ะ
สิบสอง สาขาแล้ว
ค่ะ
เขานี่เห็นไหมเขามีสมุดเงินฝาก
ค่ะเหมือนตอนเราเรียนหนังสือในโรงเรียนอ่ะ
เหมือนเลยเหมือนตอนออมสินอย่างนั้นเลยอย่างนี้เลยมีรูปมีเขียนกรอกว่าตัวเองประวัติเป็นยังไงแล้วให้เด็กมาทำงาน
ค่ะ
คนที่เป็นผู้จัดการธนาคารสับเปลี่ยนหมุนเวียน
เออ
มีวาระครั้งละหกเดือน
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะพอเสร็จสับเรียบร้อยพอฝากกันแล้วเนี่ยทั้งวันเสร็จปิดธนาคารก็ต้องมานับเงิน
ค่ะ
เออ
แล้วเอาเงินเนี่ยไปฝากไว้กับธนาคารพาณิชย์เพื่อเอาเงินของเด็กเด็กที่เล่ร่อนแล้วเอาเงินมาฝากเนี่ยไปทำงานต่อไป
อ๋อ
ค่ะ
คือเอาเงินไปงอกเงยอ่ะ
ค่ะ
อืม
ธนาคารกาชาน่าบอกเลยบอกว่าจะรับเงินจากเด็กที่มีอายุนะตั้งแต่เก้าถึงสิบเจ็ดปี
อืม
ลูกค้าที่เขาอยู่เนี่ยแล้วไม่เอาจากที่มาไปขอทานไม่เอา
ค่ะ
ไปฉกชิงวิ่งราวไปขโมยของอันนี้เงินนี้ไม่เอาไปค้ายาเสพติดขายเหล้าไม่เอา
ไม่ได้ เออ อ่
อืม
เอาแต่สำหรับคนที่ไปทำมาหากินมา
า ค่ะ
แล้วก็เอามาฝากธนาคาร
อืม
อืม
เด็กก็บริหารกันเองรับฝากกันเองเพราะเขาไว้เนื้อเชื่อใจเพราะเด็กเหล่านี้มันต้องมีความรักดีอะนึกออกไหม
อืม ค่ะ
เออรักที่อยากจะเจริญเติบโตขึ้นเพราะเขาบอกเลยบอกว่าเขาก็ไม่อยากจะมีชีวิตอย่างนี้ไปตลอดชีวิต
อืม
ธนาคารนี้มีมีสำหรับนี้ด้วยนะจะไปเรียนหนังสือก็ได้
ค่ะ
อ่า
เจ็บป่วยเออเจ็บป่วยกู้ยืมได้
อ่า อ่า
อุ้ยดีอ่ะ
อ่าสำหรับลูกค้าธนาคาร
ค่ะ
เห็นไหมมันเป็นการปลูกฝังแต่เด็กมันไม่ใช่ว่าเกิดมามืดแล้วจะไปมืด
ค่ะ
เกิดมืดไปสว่างก็ได้
ใช
เพ่ราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้โชคชะตาเด็กไทยดูอยู่หรือใครก็ดูอยู่ก็ตามเกิดมายากจนครอบครัวอยู่ในสลัมเฮ้ยเราพ่อแม่ไม่มีอย่าล้างกันเราต้องเป็นเด็กมีปัญหา
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ ชีวิตเราชะตาชีวิตเราอยู่ในกำมือเรา มันอยู่ที่เราจะทำอย่างไรเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกเป็นและเลือกทำได้เด็กอินเดียเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ
ค่ะเอาจากอินเดียไปที่
ค่ะ
ฮะ
ญี่ปุ่นกันบ้าง ขออนุญาตพูดถึงเรื่องของคิดซาเนีย
อืม
อยู่ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านฟังชื่อคิดซาเนียแล้วก็อาจจะบอกว่าเออก็ได้ยินบ่อย ๆ ออกข่าวบ่อย ๆ นะคะว่าเป็นอุทยานการเรียนรู้สำหรับเด็ก ๆ นะคะ ที่เด็ก ๆ สามารถไปเล่นสวมบทบาทเป็นอาชีพต่างๆเพื่อเรียนรู้โลกแห่งความเป็นจริงว่าโตขึ้นเนี่ยจะต้องทำงานหนักนะถึงจะได้เงินมา
เออเออ น่ารักเนาะ เออ นี่ตำรวจตำรวจ
ใช่ ที่คนส่วนใหญ่คิดนะคะ คือที่คิดซาเนียเนี่ยเด็กๆ
ค่ะ
จะได้ใส่ชุดเครื่องแบบตามอาชีพ และได้เข้าไปอยู่ในโลกจำลอง
ค่ะ
และได้ทำกิจกรรมตามอาชีพในฝันของตัวเอง ที่สมจริงพอสมควร
อ่า อ่
ค่ะ
แต่จริง
า
ๆ แล้วคุณผู้ชมขาคิดซาเนียเนี่ยเขาจริงจังกับการให้ความรู้และประสบการณ์ชีวิตกับเด็กๆ
อืม
มากกว่าที่เราคิด
อืม
นั่นคือสถานการณ์จำลองที่เด็กจะได้สัมผัสนะคะ สมจริงแบบสุดๆยกตัวอย่างไหม
เหรอเหรอเออเออ
อ่าอ่า
นะคะ เช่นถ้าน้องหนูคนไหนอยากจะเป็นนักดับเพลิง
อ่าอ่า
สถานการณ์จำลองที่เขาจัดให้เด็กเนี่ยนะคะจะมีไฟลุกขึ้นมา
ค่ะ
จริงเหรอเออเนี่ยดับจริงดับจริง
จริงๆไฟลุกขึ้นมาจริง ๆ เลยนะคะแล้วถ้าใครเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของเบเกอรี่
เออ
ค่ะ
อยากจะเป็นคนทำขนมนะคะเขาก็จะให้ใช้แป้งน้ำตาลส่วนผสมจริง
เออ
ๆ
เออ
ทำกับเตาอบจริง ๆ ที่เด็ดที่สุด เมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นไปแล้ว ใครอยากจะเป็นตำรวจ
เออ
นะคะ เวลาเจอโจรปล้นแบงค์
ค่ะ
เขานะคะจะไปนำโจรปล้นแบงค์ตัวจริง
เออ
มานั่งให้เด็กเนี่ยหัดสอบปากคำ
เหรอ เออ
โดยใช้นักโทษชั้นดีไงคะที่ใกล้เอ่อพ้นโทษแล้ว
ค่ะ
แต่เวลาเด็กเนี่ยนั่งสอบปากคำนะคะ นักโทษไปด้วยตำรวจจะนั่งประกบอยู่ใกล้ๆเพื่อความปลอดภัยเป็นไง
ค่ะ
แล้วพอจบวัน
นี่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 
เนี่ยเนี่ยแหละค่ะ แล้วพอจบวันนะคะ
โอ้จับ
พอเด็กทำงานเสร็จเด็กๆจะได้รับค่าแรงเป็นเงินจริง ๆ เลย
อ๋อเหรอ
พกกลับบ้านไปด้วย
เออดีเนาะ
เขาสมจริงจังมากจริงๆนะ
ที่สำคัญคิสเนียนี่ดีนะคะ โจรคนเดียวตำรวจเป็นสิบ
อ่าช่วยกัน
โจรตัวเล็กค่ะเออเออตำรวจตัวเล็ก
ตัวเล็กนึกถึงเราเด็กๆเนาะเด็ดไม้ไม้ไม่ขายของเล่นไหม
ค่ะ
แล้วก็เอาดินโคลนไปผสมขายขนมครกอ่ะโอ้โหนี่มีแป้งมี
ใช่
จริง ๆ เลยอ่ะ
เพราะว่ามันทำให้เด็กเนี่ย
เขา จริงจังมาก
โอ้ยสุดยอด
ได้ ค้นหาตัวเองเจอ
อืม
บางทีเราอาจเฮ้ยบางทีเราอาจจะไม่อยากเป็นอย่างนี้ก็ได้พอลองไปสอบปากคำโมไม่หนุกเลยอ่ะไม่ชอบ
ไม่ใช่แล้ว
เออ
เราอยากจะเป็นโจรนั่นก็ได้
อ่ะตายบ้าเหรอ
เปลี่ยนพลิกไปเลย
เหรอบ้าเหรอ
อ้าวค่ะ
พักกันก่อนดีกว่าค่ะช่วงหน้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์บ้างนะคะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายถ้ารักกันไม่ว่าจะเป็นแฟนกัน
ค่ะ
หรือเป็นสามีภรรยากันไม่มีคู่ไหนหรอกค่ะ ที่ไม่ทะเลาะกัน แต่ว่าทะเลาะกันแล้วจะทำอย่างไรให้ความรักยั่งยืนนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าจะบอกเคล็ดลับนะคะ
โอ้
ช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
แต่ดีเลิศ
ทะเลาะแล้วยิ่งทะเลาะยิ่งยั่งยืนข้อมูลเยอะ